Okay, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลตั้มเช่นเคยครับ วันนี้ตั้มจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับรถที่จะเตรียมส่งมอบนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Navara 4 ประตูนะครับ รุ่น Black edition เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 884,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวความสวยของรถจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตั้มจะพาไปชมนะครับ สำหรับนิสสันนาวาร่ารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรนะครับ 163 แรงม้านะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นออกรถตอนนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,999 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 12,000 เศษๆเท่านั้นนะครับ หรือถ้าลูกค้าสนใจในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับ สามารถ ดาวน์ 25%นะครับ รับดอกเบี้ย 0%นานถึง 6 ปีนะครับ 72 เดือนไปเลยนะครับ เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันนะครับ ก็รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อเซลตั้มนะครับ โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับ วันนี้เซลตั้มลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ